สวัสดีครับสองต้นไม้คลิปนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับต้นมะอึกนะครับ ต้นไม้ชนิดนี้นะครับผมเห็นเมื่อไหร่แล้วก็เกิดความสนใจมากๆเลยนะครับเรียกได้ว่า ต้นไม้ชนิดนี้นะครับดึงดูดหัวใจผมทุกครั้งที่ได้เจอเขาเลยนะครับ นั่นก็เพราะว่าเขาเป็นไม้ที่มีขนขึ้นนะครับบริเวณผลนะซึ่งขนของเขาเนี่ยนะครับเป็นขนสีขาวปุกปุยนะครับ น่ารักไม่ใช่น้อยเลยนะครับ มะอึกเนี่ยเป็นต้นไม้ทรงพุ่มนะครับมีความสูงราวๆสักครึ่งเมตรนะครับหรือยาวไปถึง2เมตรก็ได้นะครับบางต้นที่มันสมบูรณ์หน่อยก็จะ2เมตรเลยนะครับ ดูเผินๆนะครับก็เหมือนกับต้นพวกมะเขือพวงพวกนี้นะครับ มะอึกบางต้นเนี่ยนะครับก็จะมีหนามขึ้นตามต้นตามใบนะครับแต่ว่าบางต้นก็จะไม่มีนะครับอย่างต้นที่ผมถ่ายอยู่ตอนนี้นะครับก็ไม่มีหนามนะครับ ใบของมันนะครับก็มีลักษณะคล้ายๆกับใบมะเขือนะครับ ส่วนดอกก็จะเป็นสีขาวๆนะครับ ก็บางต้นก็จะมีสีม่วงอ่อนๆนะครับ กลีบดอกก็จะมีอยู่ทั้งหมด5แฉกนะครับดังที่คุณผู้ชมเห็นตอนนี้เลยนะครับ ผลอ่อนเนี่ยจะมีสีเขียวๆนะครับเริ่มผลเล็กๆนะครับแล้วก็ค่อยๆเติบโตขึ้นนะครับ ผลแก่ก็จะมีสีเหลืองนะครับรูปร่างหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ และคุณผู้ชมครับต่อไปนี้ก็คือ4ข้อดีของมะอึกนะครับที่ผมจะไล่นำเสนอไปทีละข้อทีละข้อเลยนะครับ ข้อดีข้อที่1ก็คือผลมะอึกเนี่ยนะครับสามารถกินได้ครับคุณผู้ชมครับ เราสามารถนำไปประกอบอาหารได้หลายอย่างเลยนะครับคุณผู้ชมครับวิธีการที่ชาวบ้านเขานิยมทำกันก็คือหลังจากที่ไปเก็บผลมะอึกนะครับ ซึ่งปกติแล้วเขาจะเก็บผลสีเหลืองๆนะครับที่มันแก่แล้วนะครับมา หลังจากที่เก็บแล้วนะครับเขาก็จะ ใส่ถุงมือผ้านะครับแล้วก็จะลูบๆผลของมันนะครับ เพื่อที่จะเอาขนออกนะครับจากนั้นก็นำไปล้างน้ำให้สะอาด ครับเอามีดมา หั่นเป็นแว่นๆนะครับ แล้วก็เอาเม็ดออกนะครับบางคนที่ชอบเม็ดก็กินได้นะครับคุณผู้ชมครับบางคนที่ไม่ชอบก็เอาออกนะครับแต่ส่วนใหญ่เขาจะเอาออกนะ จากนั้นก็สามารถนำไปทำแกงส้มนะครับแกงคั่ว แกงเนื้อแกงปลาย่างนะครับหรือว่าจะเอาไปยำกินนะครับก็ได้นะครับ หรือว่าบางคนจะเอาไป ตำใส่ส้มตำนะครับเหมือนกับบรรยากาศคล้ายๆกับที่เขาฝานมะเขือใส่นะครับบรรยากาศเดียวกันเลยนะครับ หรือว่าเอาไปตำใส่น้ำพริกกะปิก็ได้นะครับรสชาติดีนะครับคล้ายๆกับที่ปกติเราจะเห็นเขาเอามะเขือพวงไปใส่เนาะนะครับมะอึกก็สามารถเอาไปใส่ได้นะครับ หรือว่าตำใส่น้ำพริกธรรมดานี่ก็ได้นะครับ บางคนก็ชอบนำไปทำเป็นผักสดนะครับจิ้มกับน้ำพริกก็สามารถกินอร่อยได้ดีนักนะครับ รสชาติของมันก็จะออกเปรี้ยวๆนะครับคุณผู้ชมครับเปรี้ยวๆเฟื่อนๆหน่อย ต่อไปนะครับเรามาดูข้อดีข้อที่2ของมะอึกนะครับ นั่นก็คือมะอึกมีคุณค่าทางอาหารหลายอย่างมากๆเลยนะครับ เคยมีผู้ศึกษาแล้วก็รายงานข้อมูลมานะครับ ผมก็ไปสืบมาแล้วนะครับว่ามะอึกเนี่ย มีคุณค่าทางโภชนาการอย่างไรบ้างนะครับ มะอึกนี่เป็นพืชที่ให้พลังงานนะครับ ให้คาร์โบไฮเดรต มีเส้นใย มีไขมัน โปรตีน แคลเซียม เหล็กฟอสฟอรัสนะครับวิตามิน A วิตามิน B1 B2 B3 นะครับ วิตามิน C นะครับ นอกจากนี้ยังมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระอีกต่างหากนะครับ เรียกได้ว่าใครทานมะอึกเข้าไปนะครับ มีประโยชน์มากๆเลยทีเดียวนะครับ ข้อดีข้อที่3นะครับ นอกจากคุณค่าทางโภชนาการแล้วนะครับ มะอึกยังเป็นยาครับคุณผู้ชมครับ มะอึกนี่มีสรรพคุณทางยาหลายอย่างมากๆเลยนะครับ ที่ผมนับดูเนี่ยนะก็จะไปประมาณสัก 19 สรรพคุณเลยนะครับ แต่ว่าคลิปนี้นะครับผมจะขอนำเสนอเฉพาะสรรพคุณที่เด่นๆนะครับ แล้วก็บอกถึงวิธีการ ในการนำไปใช้นะครับ ซึ่งคนทั่วไปอย่างเราเนี่ยสามารถนำไปใช้ได้ง่ายๆนะครับ สรรพคุณกลุ่มแรกก็คือมะอึกเป็นยาแก้ไอนะครับ ขับเสมหะ แก้น้ำลายเหนียว แก้ไข้ร้อนใน วิธีการก็คือให้เอารากของมะอึกนะครับ มาต้ม นะครับ ใส่น้ำสะอาดนี่แหละนะครับ หลังจากนั้นก็ดื่มนะครับ ก็จะสามารถรักษาอาการแก้ไข้ขับเสมหะ แก้น้ำลายเหนียว แก้ ร้อนในได้นะครับ สรรพคุณกลุ่มที่2ก็คือแก้ผดผื่นคัน แก้พิษฝีลดอาการบวมนะครับ วิธีการก็ง่ายๆเช่นกันนะครับ นั่นก็คือ นำใบมะอึกนะครับ มาตำนะครับ แล้วก็พอกปิดแผลบริเวณที่เป็น ก็จะช่วยลดอาการต่างๆได้นะครับ หรือใครที่ปวดฟันนะครับ ก็สามารถนำเม็ดมะอึกเนี่ยไปตากแห้งนะครับ แล้วก็เอาใบตองแห้ง มามวนลักษณะคล้ายๆกับบุหรี่นะครับ แล้วก็จุด สูดควันเข้าไปนะครับ ก็สามารถแก้ปวดฟันได้เช่นกันนะครับ ต่อไปครับ ข้อดีของมะอึกข้อที่ 4 ซึ่งเป็นข้อสุดท้ายที่ผมจะนำเสนอนะครับ นั่นก็คือ มะอึกเป็นพืชที่ปลูกง่ายมากๆเลยนะครับ มะอึกนี่เขาเป็นไม้พื้นเมืองของประเทศไทยนะครับคำว่าไม้พื้นเมืองนี้ก็หมายความว่าเขาสามารถเกิดขึ้นได้ในประเทศไทยอย่างสบายๆเลยนะครับ ถิ่นกำเนิดของเขาก็คือในประเทศไทยนี่แหละนะครับ รวมไปถึงประเทศต่างๆในอาเซียนนะครับ ดังนั้นถ้าคุณผู้ชมท่านใดนะครับ อยากจะปลูกมะอึกนะครับ ก็สามารถปลูกได้เลยนะครับ รับรองว่าไม่ผิดหวังนะครับ การปลูกก็ใช้วิธีการเพาะเมล็ดนะครับ ซึ่งมะอึก1ลูกเนี่ย ก็มีเมล็ดอยู่เยอะเลยนะครับ สามารถปลูกได้หลายต่อหลายต้นนะครับ แต่ถ้าคุณผู้ชมอยากปลูกจริง ๆ แล้วหา เมล็ดพันธุ์ไม่ได้นะครับ ผมลองไป search ดูแล้วนะครับ ใน Google เนี่ย <laughs> มีร้านค้าออนไลน์ขายเม็ดพันธุ์มะอึกนะครับ คุณผู้ชมสามารถสั่งได้นะครับ และที่สำคัญราคาถูกด้วยนะครับ นี่แหละครับก็คือเรื่องราวของมะอึกนะครับ พืชที่มีข้อดีหลายต่อหลายอย่างนะครับ ซึ่งบางคนอาจจะไม่เคยรู้มาก่อน หลังจากดูคลิปนี้จบนะครับใครจะลองเอาไปปลูกสักต้น2ต้นไว้ที่ข้างบ้านก็ไม่เสียหายอะไรนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะจบไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ